เท่าไหร่อ่ะ เหมือนเดิม ครับผมสวัสดีครับวันนี้มีการทดสอบขึ้น dyno test นะครับสำหรับกล่องมโนนะครับเดี๋ยวชมกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถอดกล่องออกอยู่นะครับเป็นการทดสอบรถ standard นะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆครับ สถานที่ขึ้น dyno test นะครับก็คือศูนย์ Honda Big Wing พระรามสามนั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบนะอันนี้ standard อยู่นะครับตอนนี้ก็ดูกราฟก่อนอันดับแรกนะครับ ไป กล่องมโนครับ <laughs> ฟังเอาฟังเอาเพลินๆนะครับ <laughs> นานๆทีนะจะได้ขึ้นโน่สักทีหนึ่งนะครับ ก็ฟังเสียงเพราะๆนะไลฟ์กันสดๆไลฟ์กันสดๆนะครับ เอาละ ตอนนี้เดี๋ยวจะจะทำการติดตั้งกล่องเข้าไปนะครับ รถคันนี้ครับเป็นรถเดิม standard ซึ่งรถคันนี้จะเป็นรถน้ำท่วมมานะฮะโดย จี เอ็ม Bike Shop เป็นคน service ปลุกปั้นฟื้นคืนชีพมานะครับแล้วก็ท่อจะเป็นท่อเดิมผ่านั่นเองนะครับทุกอย่างเดิม standard หมดตอนนี้ก็เริ่มมีการติดตั้งแล้วนะครับสำหรับกล่องมโน สองนะครับ ก็ฟังกันเพลินๆเพราะๆนะฮะเสียงนุ่มๆนะฮะสำหรับรถ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ท่อผ่านั่นเองนะครับ เราก็เราชมกันไปเรื่อยนะ ก็ช่วยๆกันนะฮะมีน้องบอยนะครับแล้วก็น้องเดียสองล้อนะครับอยู่ร้าน จี เอ็ม Bike Shop นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ศูนย์ Honda Big Wing พระรามสามที่เอื้อเฟื้อสถานที่ Dyno Test ให้กับพวกเราทำการทดสอบนั่นเองสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการจะมาทดสอบนะครับหรือต้องการขึ้น Dyno Test นะครับเริ่มจากสตาร์ทครั้งแรกก็คือฟรีนะครับ ครั้งที่สองก็เริ่มที่จะเสียตังค์ถูกต้องไหมครับช่างถูกต้องนะครับโดยเอ่อช่างจูนเนี่ยฮะแอบอยู่ด้านหลังนี่เอง <laughs> นะครับ ก็มีการติดตั้งอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่ากล่องมโนเนี่ย เขามาไหมม้ามาไหมยังไงนะฮะ อย่างน้อยก็เป็นหลักวิชาการในการอ้างอิงได้นะครับไม่ใช่ว่าใส่แล้วเฮ้ยมันดีเฮ้ยมันแรงไม่ใช่เดี๋ยวต้องมา test ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดูกันเพลินๆนะฮะเพื่อนๆครับที่เข้ามาว่างเว้นบางท่านอาจจะทำงานกันอยู่ยังไงก็แอบแอบชมกันนะครับไอ้เคสนี้เป็นเคสเฉพาะกิจจริงๆนะครับก็เราพร้อมกันเราก็มาทำการทดสอบกัน นะครับก็ชมกันไปเพลินๆนะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ก็จะเอ่อ นะฮะ อ่าโอเคครับตอนนี้พร้อมนะครับเตรียมตัวแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูช่างจูนเออไม่ใช่ดิดู
โม่ไดโน่พี่
เอ่อ ขึ้นไดโน่เออ
ยาวโม่ไดโน่
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูหล่อๆนะดูกันอย่างนี้ดีกว่า นี่เลย
ไม่มันช็อตอยู่พี่
อ๋อไม่ชัดอยู่นะ อ่าดูกันเรื่อยๆครับ ก็ชมกันไปเพลินๆนะว่าการขึ้น dyno test นั้นมันก็ไม่มีอะไรวุ่นวายและยุ่งยากเลยครับก็นำรถของท่านมานะครับท่านจะใส่กล่องมาท่านจะใส่ท่อมาอะไรก็ตามนะครับท่านก็มาขึ้น dyno test ได้เลยนะครับที่บิ๊กวิงพระรามสามนะครับ เป็นไงบ้างวะ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน ครับผมตอนนี้เป็นที่ออกมาแล้วนะครับสำหรับกล่องมโนนะครับหลายท่านคงอยากจะทราบแล้วว่า torque มาเท่าไหร่ม้ามาเท่าไหร่นะครับสำหรับกล่องราคา เอ่อนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามา มาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาถาม คุณจูนคนที่ขึ้น dyno test ดีกว่านะครับ นะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
จากเดิม standard แล้วก็ขึ้น
ก็ ขึ้นต่างกันประมาณตัวหนึ่งครับ
นะ
แรงบิดเพิ่มขึ้น
แรงบิดเพิ่มขึ้นก็คือแรง torque
แรงบิด
นะฮะ
ครับผม นี่คือแรงม้าที่เครื่องครับ
นะ
นี่คือแรงม้าที่ลงพื้น
ไอไอ
ใส่เจ็ดตัว
ไอไอไอตัวนี้คือแรงมาที่ลงพื้นตัวนี้ครับ
พื้นครับ แรงม้าที่เครื่องครับ
ลงมาที่เครื่องแล้วตัวนี้ครับ
แรงบิดครับผม
แรงบิดไอไอนี้คือเดิมๆ standard ใช่ไหมฮะ
ไอ้ใส่กล่องครับ
ใส่กล่องแล้วอ่ะเรามาดู
เหมือนเดิม
standard กันดีกว่า นะฮะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม นี่ครับ นี่คือ standard ครับ
ไอ้นี้รถ standard
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ต่างกันเยอะครับแรงม้าที่ลงพื้นก็น้อยกว่าเกือบ
อ่าฮะ
เกือบสองตัวครับ
เกือบสองตัว
ครับผม
นะก็ก็คือแรงม้าเนี่ยเกือบเกือบสองตัวแล้วแน่นอนแล้วและแรง
ใช่ครับ แรงม้า
torque ครับ
เพราะก็ ประมาณ
เกือบเกือบสองเหมือนกัน
ครับเกือบสองนิวตัน
เกือบสองเหมือนกันนิวตัน
แรงม้านี่ก็เห็นชัดเลยว่า
แรง
ต่ำต่ำ
แรงม้านี่เห็นชัดเลย
ต่ำกว่าเยอะเลยครับ
อ่าฮะก็แสดงว่าใส่กล่องมโนเนี่ยกราฟมันขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เห็นความชัดเจนอยู่แล้ว
เดี๋ยวเปรียบเทียบกราฟมาดู
อ่าเปรียบคราวนี้เดี๋ยวจะมีการเปรียบเทียบกราฟให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามีการเปรียบเทียบกราฟให้ดูนะครับ ก็
นี่ครับ
นะฮะ
เห็นได้ว่าเส้นเส้นสีเขียวนี่เอ้สีน้ำเงินคืออันเดิมครับ
อันเดิม
รถเดิม
อ๋อ
ไอ้เส้นสีเขียวคือใส่กล่องแล้วเนี่ย
อ๋อ
มาตั้งแต่ต้นเลยครับจะขึ้นสูงกว่า
โอ้โหแล้วก็ขึ้น
รอบปลายสูงกว่า
รอบสูงกว่า
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเส้นสีน้ำเงินคือ standard
ใช่ครับ
ของรถนะครับ
ครับผม
ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเส้นสีเขียวก็คือใส่กล่องไปแล้วก็คือกล่องมโนเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือยิงตั้งแต่ต้นเลย
ครับผม
เห็นความชัดเจนนะฮะว่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
กว่า
สูงสูงขึ้นไปสูงกว่าของเดิม standard อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตกมาเท่าเดิม
ครับผม
นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบแล้วว่าโอเคแล้วสำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ
ครับผม
อ่าต้องขอขอบคุณมากครับนายช่างครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาชมนะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรถ ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยว จะ เอ่อคลิปนี้นะครับหรือไลฟ์นี้เดี๋ยวขอปิดไปก่อนเดี๋ยวเรามาชมกันอีกเบรกหนึ่งนะครับเบรกนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ